สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ร้าน Rennyexpress สะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่ายนะครับ อำเภอนาตาลนะฮะของคุณปริญญาสมใจ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลคลองโคนนะครับ อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเราไปรับ ชมกันในภายบรรยากาศภายในร้านนะฮะ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็มีเรนนี่ท็อปอัพนะครับ ซึ่งวันนี้เราสามารถซื้อลอตเตอรี่นะฮะกับตู้เติมเงินของเราได้นะครับผมสะดวกมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับผม เข้ามาภายในร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ partner ของเราคุณปริญญานั่งอยู่พอดีนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คุณปริญญาครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ
ับสวัสดีครับ ครับผมเชิญครับ
มีตู้ป๊อปคอร์นนะครับ ตู้ทำน้ำแข็งนะฮะเรามีตู้ทำน้ำแข็งนะครับ ผลิตขายเองนะฮะ นี่เป็นพวกโซนมาม่านะฮะ จัดเรียงได้อย่างสวยงามนะครับ อันนี้โซนตู้แช่นะครับ มีสินค้าหลากหลายนะฮะ ให้ลูกค้าจับจ่ายซื้อหากันได้ นะฮะ ครับผมบรรยากาศภายในร้านนะครับ โซนเวเฟอร์นะครับ พวกเค้กอะไรต่างๆนะฮะ พวกขนม ขบเคี้ยวนะครับ นะครับ พวกเครื่องครัว ข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ มีครบทุกอย่างนะครับ พวก สบู่นะฮะ แชมพูครีมนวด นะครับผม พวกครีมนะฮะ บำรุงผิวของท่านหญิงและท่านชายนะครับ นะครับ ผลิตภัณฑ์ผงซักฟอกนะฮะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะ มีครบทุกอย่างให้เลือกสรรครับ ที่ Rennyexpress สาขานาตาลนะฮะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ สาขานาตาลนะฮะ ของคุณปริญญาสมใจนะครับ
ครับ
แล้วพบกับ Rennyexpress สะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่าย สาขาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครัับ
บ